ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนดีเด่นตำบลเขาดิน หรือ สอชต.เขาดิน ตั้งอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านกอตง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเขาดิน มีคณะกรรมการ ยี่สิบหก คน และคณะที่ปรึกษาจำนวน แปด คน โดยมีบทบาทหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง สนับสนุนกระบวนการจัดทำระบบฐานข้อมูลของตำบลเขาดิน ได้แก่ข้อมูลจปท กชช สองค ข้อมูลหมู่บ้าน ทะเบียนข้อมูลผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ข้อมูลด้านอาชีพ ปราชญ์ชุมชน โดยเก็บรวบรวมไว้ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชน สอง บูรณาการจัดทำแผนชุมชนระดับตำบลเขาดิน จำนวน เก้า หมู่บ้าน ประสานแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สาม สนับสนุนและส่งเสริมภูมิคุ้มกันของสังคม การยุติความขัดแย้งในชุมชน การรักษาความสงบเรียบร้อย ชุดชรบแต่ละหมู่บ้าน เพื่อให้เกิดความอยู่เย็นเป็นสุข ความสมานฉันท์ภายในหมู่บ้าน ตำบล สี่ ประสานงานระหว่างกลุ่มองค์กร กลุ่มอาชีพ เครือข่ายขององค์การชุมชน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ ห้า ประสานงานและสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตย โดยการขับเคลื่อนประสานและสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการอาสาสมัครปกป้องสถาบัน ทุกหมู่บ้านในตำบลเขาดิน รณรงค์การใช้สิทธิเลือกตั้งในทุกระดับ ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ประชาสัมพันธ์ให้ครัวเรือนในหมู่บ้าน ตำบล เข้าร่วมเวทีประชาคมที่จัดขึ้นในหมู่บ้านหรือตำบล สนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการส่งเสริมธรรมาภิบาล การป้องกันและปราบปรามการทุจริต การประพฤติมิชอบ ร่วมเป็นกรรมการในการติดตามตรวจสอบ การดำเนินงานโครงการต่างๆ ที่จัดทำขึ้นในหมู่บ้านหรือตำบล เจ็ด ประสานและสนับสนุนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แปด สนับสนุนให้มีกองทุนและสวัสดิการในชุมชน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มปุ๋ย ศูนย์สาธิตการตลาด พร้อมทั้งสวัสดิการด้านต่างๆ ได้แก่ เงินขวัญถุงเด็กแรกเกิด เงินช่วยเหลือสมาชิก ถุงยังชีพของผู้สูงอายุ เงินช่วยเหลือฌาปนกิจศพของสมาชิกในหมู่บ้านหรือตำบล เก้า ส่งเสริมและประสานให้มีการสะท้อนความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม พร้อมทั้งส่งเสริมและประสานให้มีการจัดการความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม เช่น กิจกรรมวันผู้สูงอายุ การแห่จาดเดือนสิบ ประเพณีปากปีปากเดือน ประเพณีวันลอยกระทง สิบ สนับสนุนและสร้างภูมิคุ้มกันของสังคม การยุติความขัดแย้งในชุมชน สิบเอ็ด ประสานและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์การบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิบสอง ประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสาม การสนับสนุนการสร้างสัมมาชีพในชุมชน สิบสี่ ส่งเสริมและดำเนินกิจกรรมอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ผลงานเด่นตามภารกิจ สอชต ตำบลเขาดิน อาทิเช่น การเฝ้าระวัง ป้องกัน ด่านคัดกรองโควิด สิบเก้า ด่านกอตงชัยบุรี การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับสถานที่ราชการ โรงเรียน ตลาด แหล่งชุมชน โรงงานในตำบล พร้อมทั้งจุดทิ้งขยะอันตรายของหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว การเก็บประวัติแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในพื้นที่ การตรวจคัดกรองโควิดเบื้องต้น พร้อมให้ความรู้ในการป้องกันและการเฝ้าระวังโรคไวรัสโคโรนา สิบเก้า การสนับสนุนการพัฒนาอาชีพแก่ครัวเรือนสตรีและผู้สูงอายุ ทั้งนี้ การดำเนินงานของศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน ตำบลเขาดิน ใช้หลักการมีส่วนร่วม เป็นกลไกการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักในการพัฒนาตำบล